สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเชลซีในช่วง Unbox the Picnic ค่ะ วันนี้นะคะเชลซีนะคะก็จะมาเปิดตะกร้านี้กันนะคะ เรามาดูกันว่าในตะกร้านี้นะคะ มีอะไรบ้าง โอเคค่ะทุกคน วันนี้จะมีคอนเทนต์อะไรเราไปซัมเบิงกันก่อนนะคะทุกคน
I guess, guess we're both burnt out.
โอ้ทุกคนเปิดตะกร้ามาก็คือแบบนึกว่าดาว TikTok เลยนะคะทุกคนเพราะว่าในตะกร้านี้เนี่ยเราพบคอนเทนต์นี้ใน TikTok บ่อยมากนะคะ อันแรกนะคะเป็นยำสาหร่ายญี่ปุ่นค่ะ อันที่สองนะคะ ข้าวเชลซีหอมมะลิค่ะข้าวสวยข้าวสวย อันที่สามนะคะ เป็นกิมจิค่ะทุกคน อันที่สี่นะคะนี่เป็นซอสโคชูจังนะคะ อันที่ห้านะคะปูอัดค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นซอสโชยุญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนไม่บอกหรอกแบรนด์อะไรไปดูเอาเองค่ะอีกอันหนึ่งนะคะเป็นไข่ลวกนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเป็นเมนูแรกที่เราจะมาลองทำกันนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะเชลซีเตรียมนี่เลยจานเกาหลีเกาใจนะคะ ทุกคนแต่มันอาจจะแบบไม่เกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าส่วนผสมเรามันเกาหลีก็ได้อยู่ค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มจากนี่เลยค่ะ เทข้าวสวยใส่ลงไปในชามเกาหลีของเรานะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ยำสาหร่ายญี่ปุ่นค่ะ ใส่เลย อันต่อไปนะคะ ขออนุญาตใส่เป็นกิมจิค่ะ จริงๆส่วนผสมนะคะ สามารถหาซื้อได้แบบว่าตามร้านสะดวกซื้อเพราะว่าของที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แบบทั่วไปเลยนะคะ ทุกคน ต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน เราจะใส่ปูอัดค่ะทุกคน ได้ใส่ลงไปทั้งหมดสองอันนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าใส่เยอะกว่านี้เดี๋ยวปูอัดมันจะกลบรสชาติหมดนะคะทุกคน ต่อไปนะคะจะใส่เป็นไข่ลวกนะคะ ทุกคน จะใช้เป็นไข่ลวกไข่ดาวหรือว่าเป็นไข่อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ๆเขาเตรียมไข่ลวกมาให้เชลซีนะคะ ทุกคน ใส่เลยค่ะทุกคน เอาแล้วก็ต่อไปจะเป็นซอสโคชูจังนะคะ พระเอกของเราค่ะ เพราะเราเป็นนางเอกเขาเป็นพระเอกแล้วกัน บีบไปเลยค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นโชยุญี่ปุ่นค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราจะมาทำการ ยำเลยค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคน เราสามารถแบบว่า optional แบบเติมนู่นเติมนี่เข้าไปเพิ่มได้นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เรากินแค่นี้พอค่ะทุกคนกินเยอะกว่านี้เดี๋ยวบวมไปกว่านี้ค่ะบีบี้บดๆไปเลยค่ะทุกคนคนเกาหลีนะคะอาจจะใช้แบบว่าใส่ถุงมือนะคะแล้วก็ขยำทำข้าวยำแต่ว่าเชลซีไม่มีถุงมือนะคะเชลซีก็เลยใช้ช้อนส้อมดีกว่าค่ะทุกคนมาค่ะเราจะไปพักน้องบิบิมบับไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาอีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะทุกคนคอนเทนต์นี้เชลซีว่าเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นกันอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าเชลซีก็ยังเคยเห็นบ่อยๆครั้งค่ะนี่เลยค่ะทุกคนเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะกับโอนิกิรินะคะหรือว่าข้าวปั้นญี่ปุ่นค่ะวันนี้นะคะโอนิกิริของเราก็จะเป็นไส้แซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะทุกคนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะเป็นบะหมี่แบบทั่วไปเลยนะคะทุกคนแต่ว่านี้นะคะเป็นของเกาหลีเพราะว่าเรากินตามเพื่อนเกาหลีนะคะทุกคนค่ะก็ระหว่างนี้เราขออนุญาตไปเติมน้ำก่อนนะคะ ค่ะก็เราก็ทำการเติมน้ำร้อนที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าระหว่างรอให้มันสุกนะคะเราจะมาชิมนี่ค่ะข้าวยำที่เราได้ทำการคลุกๆเคล้าๆไปก่อนนะคะทุกคนเราจะมาซิมเบิงกันเลยค่ะทุกคนนี่นะคะเราจะทุกคนดูก่อนความ น่ากินของข้าวยำของเรานะคะทุกคนโอเคค่ะเริ่มละ โอเคค่ะทุกคนเผ็ดค่ะ <laughs> แต่ว่าอร่อยเลยถือว่าผ่านนะคะทุกคนแล้วก็ feel แบบยำสาหร่ายมันอร่อยมากเพราะแบบรสชาติมันโดดขึ้นมามากแต่ว่า taste แรกที่สัมผัสได้คือเผ็ดแล้วก็มันตามมาด้วยแบบยำสาหร่ายแล้วก็ตามด้วยปวดแล้วแบบเหมือนทุกอย่างมันก็เข้ากันแบบในปากคือแบบ เลิศมากค่ะทุกคนเรามาต่อกันที่อันที่สองนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเรานะคะก็น่าจะเป็นสุกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะใส่เข้าไปในมาม่าเลยนะคะทุกคนจุบเลย มาม่านะคะทุกคนกินถ้วยเดียวนะคะมันก็ยังไม่อิ่มแต่ถ้ากินสองถ้วยก็จุกมันก็ทำอย่างนี้แหละค่ะทุกคนมันจะได้พอดีนะคะเชื่อสิว่ามันได้แล้วนะคะเราจะมาซิมเบิงกันเลยค่ะทุกคนมันก็จะกลายเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแบบว่าที่มีแบบว่าข้าวด้วยสาหร่ายด้วยแล้วยังมีแซลมอนด้วยค่ะทุกคนแบบว่าหลายเชื้อชาติมากเลยค่ะวันนี้ก็คืออิ่มจุกกันไปเลยนะคะ มันก็เป็น feel แบบมาม่านะคะทุกคนแบบว่ามาม่าปกติเลยแต่ว่าแบบมีความแซลมอนมีความสาหร่ายแบบเข้ามาด้วยมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันดู special กับแบบมาม่าธรรมดานะคะทุกคนสองเมนูนี้นะคะเชลซีบอกเลยค่ะว่าผ่านแบบผ่านมากเลยค่ะทุกคนทุกคนต้องไปลองนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเชลซีขออนุญาตลาไปรับผิดชอบสิ่งที่ทำไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เราสามารถกลับมาพบกันได้ใหม่กับเชลซีในช่วง Unbox the Picnic นะคะทางช่อง Mono เจ็ดสิบเก้า Music Station กด สองศูนย์สอง ผ่านกล่อง สาม บี บี GIGATV ที่นี่ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย